แรกครับมาถึงเลยนะ ตรงนี้อ่ะเด็กๆยืนตรงนี้เลยลูกไปดูที่ว่าที่มาที่ให้ไวให้ไวให้ไว
อันจุดแรกคือเจดีย์เก็บกระดูกครับ เย้ ตอนนี้เราถึงจุดที่สองแล้ว
เดี๋ยวเรา เอานะหยุด ครับอย่างที่ตอนต้นเราได้
ตอนนี้ผมถึงศาลปู่บ้านโพแล้วครับ เป็นฐานที่สามนะครับ
ตอนนี้เราอยู่จุดที่สี่ถูกไหมลูกทำปูนกินหมาก ก็เลยไม่มีเตาปูนกินหมากแต่ยัง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆไปจุดที่หกกับจุดที่เจ็ดกัน ไปกันต่อ ตอนนี้นะครับเราทำเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เสร็จกันหมดแล้ว ตอนนี้ขอตามเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
คุณผู้ชมชาว Coolcru จารย์เจ๋ง ได้รู้จักกับเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของน้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดคฤหบดีกันไปแล้วก็ถึงเวลาที่จะไปทำความรู้จักกับครูอาร์มครูผู้มีเป้าหมายสร้างความมหัศจรรย์ในการเรียนรู้ของนักเรียนทุกๆวันครูอาร์มครับแล้วเป้าหมายในการพาเด็กๆตามล่าหาอดีตเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ชุมชนวัดคฤหบดีคืออะไรครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ที่ผ่านมาก็คือตามล่าหาอดีตเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ชุมชนวัดคฤหบดีนะครับชื่อก็บอกเลยว่าตามล่าหาอดีตของเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ครูอาร์มหยิบยกเอา เจ็ดสถานที่ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน signature ของสำนักงานเขตบางพลัดหรือเขตบางพลัดของชุมชนของเราอยู่ในคำขวัญออกมาทำเป็นกิจกรรมโดย เป้าหมายก็คือเพื่อให้เด็กเรียนรู้สถานที่ในชุมชน และทำแผนที่ออกมานะครับ อาจจะเป็นในรูปแบบของแผนผังนะครับ หรือเป็นแผนที่ก็ได้ ซึ่งเด็กๆก็จะได้ลงพื้นที่สำรวจความแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่ม หลังจากนั้นก็ให้โจทย์เด็กไปว่าเราจะพาเด็กๆไปลงสถานที่ไปเรียนรู้เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์นะ แต่ยังไม่บอกว่าที่ไหนบ้าง กลับมาแล้วเด็กๆจะต้องทำแผนที่ลายแทงเพื่อที่จะบอกว่าสถานที่ทั้งเจ็ดนั้นอยู่ตรงไหน
น้องก้าวครับพอจะทบทวนเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ที่เราไปสำรวจมาให้ฟังอีกครั้งได้ไหมครับ
วัดคฤหบดี เจดีย์ขาว เตาอั้งโล่ เตาปูน หมาก แล้วก็ศาลาปู่โพ แล้วก็สะพานพระรามแปดครับ แล้วก็โบสถ์สวนสวรรค์ครับ
ขอบคุณครับการที่ครูให้โจทย์เราออกตามล่าหาอดีตเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ในชุมชนของเราก้าวรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
สนุกสนานชอบครับ ผมชอบเป็นคนผจญภัยอยู่แล้ว ผจญภัยชอบออกไปข้างนอก ไปดูโลกที่มันกว้างนะครับ
เข้าทางหนุ่มน้อยนักผจญภัยเลยนะครับเนี่ยไปถามเพื่อนๆน้องก้าวบ้างดีกว่าว่าพวกเขารู้สึกเหมือนน้องก้าวบ้างไหม
รู้สึกว่าแบบชุมชนเรามีแบบนี้ด้วยเหรอ ตื่นเต้นครับและดีใจ แล้วก็รู้เรื่องราวประวัติต่างๆครับ
เยี่ยมครับได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยงั้นมารวยชอบที่ไหนมากที่สุดครับ
เอ่อวัดคฤหบดีครับ
ทำไมถึงชอบล่ะครับ
เป็นที่เก่าของสุนทรภู่ครับ
โอ้โหเก่าแก่และสำคัญมากๆสมกับเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ที่ต้องออกตามหาจริงๆมาที่น้องโอลีนกันบ้างรู้สึกยังไงครับที่ได้ออกไปสำรวจชุมชน
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็สนุก อยากไปอีก
ถึงขั้นกับติดใจเลยแล้วโอลีนชอบที่ไหนมากที่สุดครับ
อืม เจดีย์ขาวค่ะ เพราะว่ามันสวยค่ะ แล้วก็มันดูแบบมันไม่แบบรกร้างอะไรเงี้ย หนูก็เลยชอบมัน ครูอาร์มพาหนูไปอีกได้ไหมคะ
แบบนี้ครูอาร์มต้องพาไปอีกแล้วล่ะครับขอถามอีกสักคนนะครับน้องกรณ์ครับชอบเหมือนเพื่อนๆไหมครับ
ชอบครับ มันสนุกครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องเก่าๆ แล้วก็ได้ค้นเรื่องเก่าๆ
ตอนที่เราออกไปสำรวจครูอาร์มให้ทำอะไรบ้างครับ
วันนี้ครูเขาก็ให้วงในแผนที่ว่าจุดนี้อยู่ตรงไหน แล้วก็เอิ่มคำตอบของสถานที่ว่าเกิดมาอะไร ใครเป็นคนก่อตั้ง เขียนลงไปในกระดาษ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเพราะนอกจากจะได้ออกสำรวจด้วยตัวเองแล้วนักเรียนยังได้ฝึกทำพิกัดจากแผนที่ดาวเทียมด้วยทำไมครูอาร์มถึงจริงจังได้ขนาดนี้ครับ
ด้วยด้วยความตัวเองเป็นครูสังคมสอนแผนที่มาความก็เติมแผนที่ดาวเทียมเพื่อให้เด็กเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศไปด้วยเพื่อให้เขารู้เรื่องของตำแหน่งอันนี้ก็จะได้ความรู้ในเรื่องของทักษะทางภูมิศาสตร์ว่าตำแหน่งที่เขายืนอยู่จุดที่หนึ่งอยู่ส่วนไหนของภาพถ่ายดาวเทียม
นี่สินะเสน่ห์ของการเรียนรู้แบบบูรณาการที่ครูสามารถสอดแทรกความรู้และทักษะชีวิตให้นักเรียนได้อย่างแนบเนียนครูอาร์มครับพอสำรวจเสร็จแล้วทำอะไรกันต่อครับ
เสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่โรงเรียนเพื่อมาสรุปกันว่าหลังจากที่เราไปดูมาแล้วสถานที่แต่ละที่ตำแหน่งอยู่ตรงไหนเราเดินไปเราเรียนรู้ที่มาและความสำคัญไปเสร็จแล้วเราจะเอาข้อมูลกลับมาทำแผนที่นะพอกลับมาที่ห้องสรุปเรียบร้อยเราก็จะทำแผนที่กันออกมาเป็นกลุ่มละหนึ่งแผนที่นะครับหลังจากที่ทำแผนที่เสร็จก็สรุปเรื่องเนื้อหาว่าวันนี้เราเรียนเป็นยังไงรู้สึกอย่างไรฝึกฝนอะไรและได้เรียนรู้อะไรซึ่งคำถามสำคัญของความความก็ถามเด็กว่าแล้วเราคิดว่าการเรียนรูปแบบนี้เด็กๆชอบเด็กๆมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกับตัวเองเกิดขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นความก็มองว่ามันเป็นจุดที่ เป็นกำไรที่ครูอาร์มได้มาจากการทำกิจกรรมแบบนี้ด้วย
เราได้เห็นกระบวนการสอนของครูมาพอสมควรแล้วนะครับครูครับกิจกรรมตามล่าหาอดีตเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ชุมชนวัดคฤหบดีได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
ครูอาร์มเองอ่ะไม่ใช่คนในชุมชนแต่เรามาอาศัยอยู่ในชุมชนนี้เราสัมผัสกับเด็กสัมผัสกับคนในชุมชนแล้วเรารู้สึกว่าสถานที่สำคัญต่างๆเนี่ยเด็กยังไม่ไม่ทราบที่มาความสำคัญเด็กเดินเล่นเด็กเดินผ่านเด็ก ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นแต่เด็กไม่รู้ที่มาความสำคัญแต่ละที่ว่าเป็นยังไงก็เลยเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะเรียนรูปแบบโดยใช้ชุมชนเป็นฐานในการเรียนรู้เพราะว่าด้วยตัวเนื้อวิชาของความวิชาสังคมวิชาประวัติเนี่ยมันก็บูรณาการได้ง่ายอยู่แล้วครับความก็เลยนำเอาส่วนตรงเนี้ยมาต่อยอดกับวิชาที่ครูอาร์มสอนเนาะเพื่อที่ว่าหนึ่งความตั้งใจแรกเลยคืออยากให้เด็กรักชุมชนตัวเองอยากให้เขาเห็นตัวเองผ่านสายตาตัวเองที่มาความสำคัญของตัวเขาเองที่อยู่ตรงนี้ครับว่าเขา ตรงที่ที่เขาอยู่มีอะไรบ้างที่เป็นประวัติศาสตร์ที่มันสำคัญทั้งต่อในเรื่องของประเทศเราด้วยต่อตัวเขาเองด้วยเงี้ยครับความก็เลยนำวิชาของการเรียนรู้โดยใช้ฐานชุมชนเข้ามาจับใช่ครับ
น่าชื่นใจแทนชาวชุมชนวัดคฤหบดีและชุมชนใกล้เคียงมากๆเลยนะครับที่มีครูที่ใส่ใจทั้งนักเรียนและชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่อีกด้วย มาที่มุมมองผู้บริหารโรงเรียนกันบ้างนะครับผอ.ครับมองว่าการที่ครูอาร์มเนี่ยพานักเรียนเรียนรู้ชุมชนของตนเองแบบนี้ส่งผลดีอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับเด็กๆแล้วนะคะเขาก็อยู่ในชุมชนนี้อยู่แล้วนะคะในการที่มีคุณครูพาไปเนี่ยทำให้เขารู้สึก เห็นความสำคัญของสถานที่ที่เขาอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นจากที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ยัง ไม่ได้สังเกตป้ายหรือว่าสถานที่บอกทางใดๆนะคะถ้าคุณครูให้ความสำคัญแล้วก็พาเขาไปเรียนรู้เห็นถึงความตั้งใจของเด็กๆค่ะว่าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้และก็ศึกษาอย่างเต็มที่มากกว่าที่เด็กๆเดินทางมาโรงเรียนโดยที่เด็กๆไม่ได้สังเกตนะคะการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงไปสู่ชุมชนเนี่ยก็ทำให้เด็กๆเกิดความรักในท้องถิ่นของตนเองค่ะถ้าเด็กๆได้ไปเรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาของแต่ละสถานที่จะทำให้เขารู้สึกรักในบ้านเกิดของตนเองแล้ววันหนึ่งถ้าเขามีโอกาสเขาก็จะกลับมาพัฒนาที่บ้านเกิดของเขาค่ะ
ผมมั่นใจได้เลยครับว่ารูปแบบการจัดการการเรียนการสอนของครูอาร์มนั้นส่งผลดีต่อตัวนักเรียนแน่นอนน้องๆนักเรียนล่ะครับชอบการสอนของครูอาร์มไหมครับ
ชอบที่ความเขาสอนแบบนี้เพราะว่าความเขาเป็นคนสนุกเฮฮาแล้วก็ ชอบชวนเด็กๆเล่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นคนที่นิสัยดีเข้าใจเด็กง่ายครับ
ชอบเรียนกับครูอาร์มค่ะ เพราะว่าเขาสอนดีค่ะ ไม่ดุ แล้วก็ใจเย็น เป็นคนที่ใจเย็นไม่ได้ใจร้อน บางทีหนูทำอะไรผิด เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกเราค่อย เวลาเราทำอะไรผิดแล้ว เราก็ไม่ต้องกลับไป ทำอีก
ชอบที่แบบความพาไปที่ต่างๆ แล้วก็สอนดีครับ
เจ๋งความสอนดีแล้วก็เด็กๆทำผิดก็แค่บอกว่าให้ไปแก้นะลูกก็ไม่ได้ใช้อะไรก็เขาก็สอนดี ใจดีครับเวลาไม่มีอุปกรณ์ความก็จะให้ยืมถ้าอยากได้อันไหนความก็ให้ แต่สิ่งไหนที่ความไม่ให้ความก็จะบอกตรงๆ
ผลตอบรับของนักเรียนออกมาดีตามคาดเลยนะครับเนี่ยแล้วถ้าให้ครูประเมินตัวเองล่ะครับครูเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
จริงๆก็ เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับเนื่องจากว่าคือเราก็จะมีทั้งคาบที่เรียนในห้องเรียนด้วยห้องเรียนข้างนอกด้วยการที่เด็กได้ลงสถานที่จริงเขาไม่ได้แค่ประสบการณ์จริงแต่เขาได้ประสบการณ์ทั้งความรู้สึกแล้วก็การเรียนรู้อย่างวันนี้ที่พาเด็กๆไปนอกจากจะสนุกแล้วเขายังมีเหนื่อยร้อนปวดหัวปวดท้องซึ่งอันนี้ความมองว่ามันเป็นสิ่งที่จริงที่เขาจะต้องเจอถ้าสมมุติว่าเขาไปออกไปใช้ชีวิต พอกลับเข้ามาในห้องเขาได้สะท้อนว่าสิ่งที่เขาเจอในวันนี้มีอะไรบ้างอันนี้มันเหมือนเป็นการให้เขาได้ทบทวนตัวเองว่าวันนี้เขาได้เรียนรู้หรือรับรู้อะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกเรื่อง ทักษะความสามารถแล้วก็เรื่องสิ่งที่ได้เรียนรู้จากตัวกิจกรรมที่ครูอาร์มจัดครับในส่วนห้องเรียนของความเนี่ยเด็กก็จะทั้งได้ออกข้างนอกด้วยได้อยู่ในห้องเรียนด้วยหรือเวลาที่อยู่ในห้องเรียนเราก็พยายามปรับบรรยากาศให้มันรู้สึกว่า ไม่นิ่งเกินไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เด็กตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกท้าทาย
เพื่อให้ได้รู้จักครูอาร์มมากยิ่งขึ้น คนที่จะมาให้คำตอบของเราได้ดีที่สุดคือ ผู้บังคับบัญชาของครูอาร์มนั่นเองผอ.ครับ ในฐานะที่เป็นทั้งครูและผู้บังคับบัญชา มองว่าความโดดเด่นของครูอาร์มคืออะไรครับ
ค่ะคุณครูอาร์มนะคะเป็นครูที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ค่ะคุณครูมักจะมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอให้กับเด็กๆเสมอแล้วก็การจัดการเรียนการสอนของคุณครูค่ะจะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ active learning ซึ่งพานักเรียนเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติแล้วก็มีการประมวลผลความคิดรวบยอดเองนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเป็นการระดมความคิดสอนให้นักเรียนรู้จักคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ไม่น่าเบื่อนะคะเป็นคุณครูท่านหนึ่งที่ถือว่าเป็นตัวอย่างในการสอนสอนในเรื่องของ active learning ได้ดีมากๆเลยค่ะ
แล้วนักเรียนล่ะครับ คิดว่าครูอาร์มของพวกเราเจ๋งไหมครับ
เจ๋งครับ สอนนักเรียนแบบดีครับ แบบมี energy ครับ
เจ๋งค่ะ เขาเขาเท่ค่ะ
ผมว่าเขาเจ๋งนะครับเขาเหมือนแบบว่าเขาทำตัวแมนๆไม่ได้คิดอะไรมากสอนไปเขาก็มีความสุขไปเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
ลูกศิษย์ครูอาร์มต่างชื่นชมและยอมรับว่าครูของพวกเขานั้นเจ๋งมาก ครูอาร์มครับ ความสุขของการเป็นครูของครูอาร์มคืออะไรครับ
มาทำงานทุกวันเนี่ยก็คือมีความสุขเพราะเหมือนได้มาผจญภัยได้มาท้าทายคือเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเตรียมในแต่ละวันพอเรามาเจอสถานการณ์จริงแล้วเราจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างความก็เลยมองเป็นเรื่องของความท้าทายเป็นเรื่องของความสนุกเป็นเรื่องของโอกาสดังนั้นทั้งความสนุกความท้าทายความโอกาสมันคือสิ่งที่ทำให้ความพัฒนาการทำงานของตัวเองทั้งในเรื่องของการวางแผนการจัดการตนเองการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขมากที่สุด
ฟังครูอาร์มพูดแล้ว ผมรู้สึกได้รับพลังบวกจากครูมากๆเลยครับ ครูครับ เป็นครูมาก็หลายปีแล้ว รู้สึกท้อบ้างไหมครับ
จุดที่ท้อบ่อยมากท้อทุกวันใช่แต่ว่าจุดที่กลับมาได้ทุกครั้งเลยคือเด็ก ใช่เพราะด้วยความที่เราเรานำเด็กเป็นตัวตั้งแล้วเรามองว่าทุกอย่างคือสิ่งที่มาเป็นสิ่งแวดล้อมที่พัฒนาเราเพื่อพัฒนาเด็กดังนั้นไม่ว่าปัญหาอะไรเข้ามาทุกครั้งกลับบ้านไปอาจจะเหนื่อยท้อหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าตัวเองแบบบางทีตัวเองหมดคุณค่าในตัวเองแต่การกลับมาเจอเด็กตอนเช้าลงจากรถมอไซค์แล้วเจอเด็กครูอาร์มครับสวัสดีครับครูอาร์มค่ะสวัสดีค่ะทุกอย่างที่มีคือหายไปหมดเลยรอยยิ้มเด็กแววตาเด็กอันเนี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่ามันมันไปประจวบตรงไหนปะทะตรงไหนแต่ผมแค่รู้สึกว่า เวลาที่เรามีปัญหาและเราเห็นแววตาเด็กคำพูดเด็กที่มาทักทายเราต่อให้เขาแค่ยืนมองเฉยๆทุกอย่างที่เรารู้สึกเหนื่อยท้อเนี่ยมันหายไปหมดเลยครับแล้วเราก็มีกำลังที่จะทำต่อไปเพราะทุกวันนี้ เราก็ขับเคลื่อนที่จะทำเพื่อเขาเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตัวเองของเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่เขาค้นพบศักยภาพความสามารถของตัวเอง
ความสุขของครูอาร์มคือนักเรียนและกำลังใจของครูอาร์มก็มาจากนักเรียนเช่นกัน เด็กๆครับมีอะไรอยากจะฝากถึงครูอาร์มกันบ้างไหมครับ
ขอให้สอนเด็กต่อไปครับ อย่าเพิ่งลาออกครับ อยู่กับพวกผมก่อนครับ
ก็อยากให้ความอยู่ที่โรงเรียนนี้นานๆครับเผื่อว่าผมจบจาก มัธยมแล้วผมจะได้มาหาเขาอีกครับ
อยากให้ครูอาร์มเอาเกมอย่างอื่นที่สนุกมาเล่นครับ
ครูอาร์มเพิ่งเดินทางบนเส้นทางของความเป็นครูมาเพียงสี่ปีเส้นทางนี้ยังอีกยาวไกลครูอาร์มวาดอนาคตความเป็นครูไว้แบบไหนกันครับ
ความมองว่าตัวเองเป็นครูที่มีความเชื่อ ความเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ความเชื่อว่า จะบอกตัวเองเสมอว่านักเรียนคนนี้สามารถทำแบบนี้ได้ เราต้องเชื่อในนักเรียน ความเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองจะทำได้ ในสิ่งที่ทั้งเคยทำมาก่อนหรือไม่เคยทำความจะไม่ปิดพยายามไม่ปิดกั้นตัวเอง แต่จะบอกตัวเองและบอกคนอื่น บอกเด็กเสมอว่าถ้าเราเชื่อในตัวเองว่าเราทำได้ มันคือประตูสู่การเรียนรู้ ความก็จะเชื่อในเด็กๆเสมอ ไม่มีเด็กคนไหนเลยที่ความไม่เชื่อว่าเขาจะทำหรือเป็นอะไรก็ได้ ไม่มีเด็กคนไหนเลยที่ ไม่มีความเก่ง ไม่มีความฉลาด เด็กทุกคนมีความเก่งความฉลาด เด็กทุกคนมีสิ่งที่ดีในตัวเอง เขาขาดอย่างเดียวคือขาดความเชื่อ อันนั้นเราก็เลยเป็นครูที่ค่อนข้างเชื่อ เชื่อในเด็ก เชื่อในสิ่งที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ แต่มันจะประสบผลสำเร็จไหม หรือมันจะไปถึงฝั่งฝันไหม มองเรื่องของการเรียนรู้ระหว่างทางดีกว่า แล้วก็จะบอกตัวเองเสมอว่ามาโรงเรียนทุกวันอย่าหยุดสร้างความมหัศจรรย์ในห้องเรียน ทำยังไงก็ได้ให้เด็กเรารู้สึกว่ามาเรียนกับเราแล้วมีความมหัศจรรย์ อย่าหยุดสร้างความมหัศจรรย์ในห้องเรียน เชื่อว่าทุกวันมันคือความมหัศจรรย์อยู่แล้ว
การเป็นครูที่ดีนะคะ เราต้องมีอุดมคติ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผู้เรียน ครูอาร์มถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่ทุ่มเทเสียสละ ทุกเวลาของคุณครูอาร์มจะเป็นในเรื่องของเด็กๆเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณครูอาร์มจะพัฒนาตนเองไปในเรื่องใดก็แล้วแต่สุดท้ายคุณครูจะนำความรู้เหล่านั้น กลับมาพัฒนาเด็กๆที่โรงเรียน แล้วก็ทางโรงเรียนเองก็ให้การสนับสนุนคุณครูทุกด้านค่ะ
สุดท้ายแล้วครับอยากให้ครูอาร์มฝากกำลังใจให้กับคุณครูทั้งประเทศด้วยครับ
เหนื่อยทุกคนเหนื่อยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนสู้เนาะเราทุกวันเราเริ่มใหม่ได้นะครับ คุณครูทุกคนเหนื่อยมีภาระงานเยอะ แต่ความเชื่อว่าทุกคนทำได้ และทุกคนก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองก็ทำได้ เพราะพวกเรามายืนอยู่จุดนี้นอกจากเราจะมีความรักในสิ่งที่เราทำแล้ว เรายังมีความคาดหวังของคนอื่นอยู่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเราต้องรักตัวเอง มนุษย์ก็คือมนุษย์ ครูก็คือมนุษย์ ดังนั้นเรามีความรู้สึกเราต้องรักตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วส่งมอบความสุขนั้นให้กับคนอื่นนะครับ
รักความมากๆครับ
สู้ๆครับครูอาร์ม
รักครูอาร์มนะคะ
Energy Boost Boost Boost
แล้วพบกับครูเจ๋งๆคนใหม่ในตอนต่อไปนะครับ
ครูเกิดมาเป็นครู ต้องรู้สรรพวิชา สอนศิษย์ให้มีปัญญาสมใจ ครูเกิดมาเป็นครู ความรู้ที่สั่งสมมา ประยุกต์เป็นเคล็ดวิชา ทั่วไทย จะยากลำบากหนทางที่อยู่ ครูก็จะสู้ไม่หนีไกล หัวใจที่เปี่ยมพลังนักสู้จะยังคงอยู่ตลอดไป เจ๋งในวิชาการ เจ๋งในวิธีการ เจ๋งวิทยาการ เจ๋งในอุดมการณ์ คู่ครูจารย์เจ๋ง